ไปแล่เรื่องการท่องเที่ยวกันบ้างนะครับที่จังหวัดภูเก็ตก็น่าสนใจเหมือนกันนี่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดการณ์ว่ามาตรการฟรีวีซ่าเนี่ยจะสามารถดึงนักท่องเที่ยวจีนมาเที่ยวไทยได้เพิ่มกว่าเจ็ดแสนคนนะ โดยนายสิริปกรณ์เฉียวสมุทรกับรองผู้ว่าการด้านการตลาดยุโรปแอฟริกาตะวันออกกลางและอเมริกากล่าวว่าจะมาตรการฟรีวีซ่าสำหรับนักท่องเที่ยวจีนของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่จะนำมาใช้ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนั้นเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยสายการบินของจีนที่มีมากกว่าสามสิบสายการบินบินเข้าสู่ประเทศไทยคาดว่าจะเป็นปัจจัยบวกนะครับสนับสนุนในจำนวนนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเดินทางเข้ามาเที่ยวไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าถึงเจ็ดแสนคนนะครับปัจจุบันเนี่ยมีนักท่องเที่ยวจีนเดินทางเข้ามาเที่ยวไทยเนี่ยในปีหกหกนะครับรวมกว่าสองล้านสี่แสนคนตั้งแต่ต้นปีนะครับก่อนเกิดโควิดสิบเก้าแล้วนะครับมากถึงสิบล้านคนโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยต่อเดือนประมาณห้าแสนคนครับ
อืม ทั้งนี้ก็คาดว่าในช่วงฤดูการท่องเที่ยวนี้ค่ะนักท่องเที่ยวจีนจะเดินทางเข้ามามากกว่า ห้าแสนคนโดยจำนวนที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะทำให้มีนักท่องเที่ยวจีนเดินทางเข้ามาเที่ยวในไทยปีหกหกเนี่ยรวมว่าสี่ล้านสี่แสนคนค่ะก็ใกล้เคียงกับเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ก็คือห้าล้านคนนะคะส่วนรายได้เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นจากการเข้ามาของนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยก็จะส่งผลดีต่อการฟื้นฟูการท่องเที่ยวแล้วก็ภาคเศรษฐกิจของประเทศได้จำนวนมากกันเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวเราฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
ตลาดจีนจริงๆแล้วปัจจุบันนี้มีมากกว่า สามสิบ สายการบินที่บินเข้าสู่ประเทศไทยนะครับ วันนี้นโยบายเดิมรัฐบาลท่านคือ ease of traveling easy ครับทำให้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นท่านนักท่องเที่ยวจีนท่านยกเว้นการขอวีซ่า ห้า เดือนนี้ท่านก็สามารถตัดสินใจได้ทันที แล้วแล้วนักท่องเที่ยวตลาดจีนนี่มีพฤติกรรมอย่างหนึ่งครับ ท่านเริ่มมี last minute booking ก็คือเริ่มจองในเวลาที่น้อยลงล่วงหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อรัฐบาลท่านผ่อนคลายไม่ต้องใช้เวลาการยื่นขอวีซ่าชั่วคราวในช่วงนี้ท่านนักเที่ยวจีนที่ท่านคิดถึงเมืองไทยท่านก็มาเมืองไทยได้ทันทีครับเพราะเที่ยวบินก็เริ่มกลับมาเที่ยวบินแล้วเพราะฉะนั้นโอกาสค่อนข้างดีทุกอย่างและผมกราบเรียนว่านโยบายนี้จะเกิดประโยชน์ต่ออุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยทั้งภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้องในช่วงฤดูกาลท่องเที่ยวนี้จะเข้ามามากกว่าห้าแสนคนเพราะฉะนั้นจากตัวเลขเป้าหมายเราครับสิ้นปีนี้อย่างน้อยคงจะเห็นตัวเลขสี่ล้านหรือ สี่จุดสี่ ล้านคนจากตลาดจีนหรือถ้าโชคดีด้วยความร่วมไม้ร่วมมือการต้อนรับจากทุกท่านเป็นแรงให้เขาแชร์ในโซเชียลมีเดียในเรื่องราวดีๆค่อยตัดสินใจระยะสั้นและเดินทางมาเพิ่มมากขึ้น
นะครับอ่ะก็เป็นข่าวดีนะ
ค่ะ นั่นแหละ